เปิดภาพน้องอะตอมทายาทวีวีรภาพไม่ถึง 3 เดือน เขาพระเอกชัด เป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถสำหรับวีวีรภาพสุภาพไพบูลย์นักแสดงละครโทรทัศน์ อีกทั้งยังเป็นผู้จัดและผู้กำกับละครของชาวไทย และก่อนหน้านี้ต้องขอแสดงความยินดีกับวีรภาพอดีตพระเอกดัง ผู้จัดละครดัง ประกาศข่าวดีต้อนรับสมาชิกใหม่ หลังเฝ้ารอคอยหลานชายมานาน โดยงานนี้วีรภาพก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ามาแล้ว หลานชายสายสตรองของผม ยินดีต้อนรับเด็กชายณัฐดนพสุภาพไพบูลย์สู่ครอบครัวและโลกใบนี้ชื่อเล่นน้องอะตอม เพราะเกิดวันเดียวกับไอน์สไตน์ดีใจกับน้องชายและน้องสะใภ้ด้วยจริงๆ เพราะเฝ้ารอวันนี้มานาน หลังจากเคยหลุดมาแล้ว2ครั้ง ลุงวีเห่อหลานมาก บอกเลย สายตรงปอลอหลานคนอื่นๆก็ยังรักอยู่นะ ท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีด้วยอย่างมากมาย และล่าสุดเป็นวินาทีที่อบอุ่น เมื่อล่าสุดวีรภาพอดีตพระเอกดังนั้นได้เจอหลานครั้งแรกก่อนทุ่มรับขวัญสมฐานะ โดยงานนี้วีวีรภาพได้โพสต์ระบุข้อความว่าบุตรพ่อมอสแม่อิงหลานชายลุงวี หลานชายอาเข้มนะแมมเห่อหลาน เลื่อนดูภาพเพิ่มเติมย้อนกลับไปในวันที่ 9 กันยายนของทุกปี เป็นวันเกิดของพระเอกหนุ่มวีวีรภาพสุภาพไพบูลย์ซึ่งในปีนี้เจ้าตัวอายุครบ 42 ปีแล้ว จะบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ เพราะกาลเวลาไม่สามารถทำอะไรพระเอกหนุ่มได้เลย ปัจจุบันยังหล่อเป๊ะทรงดัดดีได้อยู่ พร้อมกันนี้วีวีรภาพได้โพสต์ภาพตัวเอง สมัยอายุ 20 ปีอ้อๆลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่าในรูปเด็กหนุ่มวัย 20 ปีที่ถ่ายนิตยสารเธอกับฉันในวันนั้น วันนี้อายุครบ 42 ปีแล้ว เวลามันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ และขอให้ทุกคนมีสุขภาพใจ กายการเงินที่แข็งแรงนะครับ ในภาวะ CV19 แบบนี้สู้กันต่อไปนะครับ ผมเองก็เหมือนกัน ช่วงนี้ #ชีวิตคู่เป็นเรื่องรอง ชีวิตรอดเป็นเรื่องหลัก โดยภายหลังจากที่เจ้าตัวโพสต์ภาพไป ก็มีเพื่อนดาราและแฟนคลับเข้ามาอวยพรวันเกิดกันอย่างคับคั่ง อายุ 42 แล้ว พออยู่วัยนี้รู้สึกไม่ได้อยากปาร์ตี้แบบจัดงานฉลองข้ามวันข้ามคืน คงอยู่กับเพื่อนสนิทปาร์ตี้กันเท่านั้น วัยรุ่นโลดโผนมากๆ ตอนนี้ถึงวัยที่ผ่านความโชกโชนมาแล้ว เรียกว่าใช้ชีวิตเหมาะสมตามช่วงวัย อยากมีความรัก แต่เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง ตอนนี้พยายามลดทิฐิลง เราไม่ได้ขวนขวาย รอดวงดาวโคจรมาให้เจอกันคงสักวันแหละ แต่ก่อนกำหนดไว้ แต่พอไม่ได้เป็นไปตามนั้น ก็ไม่ได้กดดัน มีคุยคุยบ้าง แต่ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ตอนนี้เป็นผู้กำกับละครน้องใหม่ เป็นผู้จัดละครหลายปีก็ดี สนุก มากำกับก็เหมือนเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่ รับผิดชอบทุกฝ่าย ภาพรวมทั้งหมด